สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป รื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับกับกบยางในประเทศไทยนะครับฝีมือคนไทยนั่นเองรวมไปถึงเหยื่อปลอมอื่นๆด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอ้าววันนี้นะครับถึงคิวของ ช่อนยาง USA นะครับจากค่าย USA หรือนาโอ๊ต USA นั่นเองก่อนอื่นนะครับขอบคุณนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับน้าเจดนะครับจากร้านไทยบ้านฟิชชิ่งนะครับที่ อนุเคราะห์นะครับสนับสนุนเหยื่อปลอมดีๆแบบนี้นะครับมาให้เราได้เรียนรู้กันนะครับใครอยากได้เหยื่อปลอมกบยางหรือว่า อุปกรณ์ดีๆนะครับก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้ทั้ง Lazada และ Shopee นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่าไทยบ้านฟิชชิ่งนะโอเคมาถึงตัวพระเอกของเราวันนี้ดีกว่านะครับ ช่อนยาง USA นะครับจากค่ายโอ๊ต USA นั่นเองนะครับหลายๆคนนะอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมถึงชื่อ USA นะครับน้าหนวดคาดการณ์นะเพราะว่าน้าโอ๊ตเนี่ยเขาชื่อสหรัฐนะครับถ้าน้าหนวดดูไม่ผิดนะเพราะว่าน้าโอ๊ตเนี่ยอยู่ในกลุ่มของตกปลาช่อนข้างทางเหมือนกันนะครับเคยเห็นชื่อเขาแวบๆนะครับก็เลยเป็น สหรัฐหรือว่า United States อเมริกานั่นเองนะครับก็เป็น USA นะ วันนี้มาดูนะครับตัวช่อนยาง USA ตัวนี้นะครับเป็นกบยางไซส์ใหญ่นะที่ต้องพูดว่าไซส์ใหญ่เนี่ยมันก็ไซส์ใหญ่สำหรับปลาช่อนบ้านเรานั่นแหละนะครับแต่ก็ตัวนี้เนี่ยปราบมาหมดแล้วนะครับจากที่ หลายๆคนรวมถึงน้าหนวดด้วยที่เป็น FC ของช่อง โอ๊ต USA นะครับได้ดูผลงานของเจ้าช่อนยาง USA นะครับสโลแกนของเขาองศาเบ็ดเปิด 100% นะครับอันนั้นเป็นสโลแกนของน้าโอ๊ตเขานะครับมาดูที่ตัว ชิ้นงานกันดีกว่านะครับตัวเนี้ยเป็นกบยางไซส์ใหญ่ที่น้าหนวดบอกนะครับแล้วก็ชื่อช่อนยางก็บอกอยู่แล้วนะครับก็แสดงว่าตัวนี้เขาเรียกว่าออกแบบมาให้เป็นปลาช่อนและหน้าตามันก็เหมือนปลาช่อนจริงๆลองดูสิเห็นไหมนะครับมีครีบมันที่เป็นลายไทยต้องบอกนะว่างานตัวนี้ถือเป็นงานที่วิจิตรบรรจงแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับต้องยอมรับนะหนวดยอมรับว่าตัวนี้เป็นงานที่สวยสวยมากๆถึงแม้จะเป็นงานตัวชิ้นใหญ่แต่ว่าสวยนะครับทำรายละเอียดมาได้สวยงามนะครับเนี่ยครีบลายไทยนะครับแล้วก็ครีบลายไทยด้านข้างนะครับรวมถึงด้านบนเนี่ยเป็นไข่มันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเหมือนใส่ ลายไทยข้างบนเข้าไปอีกถือว่าเป็นงานที่ วิจิตรบรรจงสวยงามจริงๆเลยแหละนะครับ มาดูรายละเอียดบนตัวนะมันก็จะเป็นรูปหัวปลาช่อนนะครับแล้วก็มีลายไทยผสมผสานแต่ทรงด้านหัวนี่ เหมือนมี เอาไปทำหลายเจ้าเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเจ้าไหนเป็นต้นฉบับนะที่จะมีไข่บนหัวแล้วมี ครอบลายไทยตรงเนี้ยนะครับเห็นหลายเจ้าเหมือนกันนะครับคล้ายๆไม่รู้ใครเป็นต้นแบบหรือใครเอาไปทำตามก็ไม่รู้นะครับอ่ะโอเคมาดูรายละเอียดกันตัวนี้ก็จะเป็นเกล็ดนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเกล็ดปลาช่อนนั่นเองนะครับ ด้วยองค์ประกอบของ ตัวกบเนี่ยน้าหนวดขอเรียกกบยางแล้วกันถึงแม้มันจะเป็นช่อนยางก็เถอะนะครับ มันเป็นโมนกลับด้านนะครับโมนกลับด้านแล้วก็องศาเบ็ดเนี่ยหมายถึงว่าเกสรเบ็ดเนี่ยที่เราลูบนิ้วไปเนี่ยไม่มีติดเลยนะ ต้องยอมรับว่าออกแบบมาได้ดีนะครับตัวเกล็ดเนี่ยมันจะหลบเกสรเบ็ดให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่นะลูบไปเนี่ยไม่มีติดนะฉะนั้นตัวเนี้ยฟันธงได้เลยนะครับช่อนยาง USA ถึงแม้น้าหนวดไม่ได้ยังไม่ได้เคยใช้งานนะครับแต่เราเป็นคนทำกบยางเรารู้ว่าไอ้ลักษณะแบบนี้แม่งตีลุยๆอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เป็น กบยางทรงใหญ่นิดนึงสำหรับบ้านเราแต่ตีลุยๆได้นะครับแล้วก็ไม่กลัวผิดคิวด้วยนะครับฟันธงตัวนี้ถ้าเจอชะโดก็วัดกันหน่อยอ่ะต้องลุยกันแหลกอ่ะนะครับ 2O อ่ะนะเบ็ด 2O อ่ะลุยแหลกอ่ะลุยได้อ่ะนะครับ อ้าวเบื้องต้นนะครับกรรมวิธีการผลิตนะครับเบื้องต้นสำหรับโหมดกับด้านรุ่นนี้นะครับก็อาจจะเหมือนคล้ายๆหลายๆค่ายนะครับดวงตานี่อาจจะมา แปะทีหลังนะครับอาจจะทำสีขาวไว้ก่อนเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สีแดงกับสีดำเนี่ยมาทำทีหลังนะครับหลังจากปลิ้นกบออกมาแล้วแต่สิ่งที่ทำอันดับแรกก็คือเนี่ยแหละการลงสีของตัวคลีบต่างๆนะครับด้านบนนะครับลงสีเสร็จปั๊บนะครับ <coughs> ก็จะใช้การชุบสีน้ำเงินนะครับตัวนี้น้าหนวดเดาได้เลยนะต้องเป็นน้ำเงินกับ รองพื้นด้วยดำแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเข้มขนาดนี้เพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วรองพื้นด้วยขาวเนี่ยมันจะสว่างกว่านี้นะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นน้ำเงินแล้วรองพื้นด้วยสีดำนะครับแน่ๆนะครับเดี๋ยวไปแกะดูกันนะครับอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวไปแกะห้องเครื่องดูกันเลยดีกว่านะครับนี่อันนี้เป็นห้องเครื่องของเขานะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกบนะเป็นตัวกบยางนี่เนื้อยางข้างหน้ามีปุ่มกันฉีกนะครับหนามากนะครับจากที่จับนี่ค่อนข้างหนาเลยแหละนะครับแข็งเลยนะครับเนื้อยางเป็นยังไงยางพาราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับโคตรเหนียวนะครับ โคตรเหนียวดึงยังไงอะ ดึงเอายืดแล้วหนูจะพยายามยืดทุกตัวเนี่ย ดึงยังไงอะเอา นะเหนียวอะนะครับขึ้นชื่อว่าเหนียวเลยนี่อ่ะแล้วก็มาดูนะครับหลังจากที่น้าหนวดบอกไปนะครับลงลวดลายอะไรเสร็จปั๊บชุบสีน้ำเงินแล้วก็รองพื้นด้วยสีดำจริงๆด้วยเห็นไหมครับนี่นะจากเนื้อสัมผัสนะครับน้าหนวดสัมผัสเนี่ย พอคาดการได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยมีสีน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวนะ น้ำเงินเนี่ยประมาณ3รอบนะครับสีน้ำเงินเนี่ยประมาณ3รอบ นะแล้วก็สีดำเนี่ย3รอบฉะนั้นกบตัวนี้จะชุบประมาณสัก6รอบได้นะครับเนี่ย แข็งเหนียวพูดตรงๆนะจากเนื้อสัมผัสแบบนี้นะ น้าหนวดพูดได้เลยโคตรทนตัวนี้ไม่ได้อวยนะแต่จากที่เราทำกบยางมาเนี่ยน้าหนวดบางทีลูกค้าบางคนสั่งแบบนุ่มบ้างแบบแข็งบ้างอะไรนะ พอเราได้เคยลองใช้ของเราเองแล้วแบบว่าเนื้อแข็งๆเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรทนใช้จนแบบกูอยากเปลี่ยนแล้วอ่ะนะบางทีไอ้ลวดลายต่างๆมันสวยเราก็อยากหาอันใหม่มาใช้บ้างอ่ะเนี่ยนะครับอ่ะคือโคตรทนรับรองได้ตัวนี้โคตรทนปากหนานะปากหนาชุบหนาคือปากเนี่ยเขาทำเป็นโมนกลับด้านมันจะมีการเสริมตรงนี้อยู่แล้วนะครับตรงนี้มันจะเสริมความแข็งแรงด้วยเนื้อยางอยู่แล้วนะครับมันเป็นโมนกลับด้านมันจะมี พื้นที่เว้าตรงนี้ไว้ที่ให้เพิ่มความหนานั่นเองนะครับเนี่ยหนามากนะครับแข็งแล้วก็แบบว่ารับรองได้เลยคือถ้าเจอผิดคิวช่อนใหญ่หรือชะโดเนี่ยเอาแม่งอยู่แน่นอนอย่าลืมถักสายหน้าด้วยแล้วกัน <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนิดนึงนะครับขนาดนะครับ ช่อนยาง USA ตัวนี้นะครับ 4.3 นะครับโดยประมาณที่นาโอ๊ตเคมไว้ก็น่าจะเป็นตัวโมนนั่นแหละนะครับนี่ 4.3 นี่นะครับ 4.3 นะครับเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับความกว้างตัว body นะครับความกว้างตัว body อยู่ที่ ความกว้างตัว body อยู่ที่ 2.3 โดยประมาณนะครับ 2.3 เซนติเมตรความสูงก็น่าจะใกล้ๆเคียงกัน 2.3 นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวนะ 2.1 นี่โดยประมาณนะครับ 2.1 นะก็นี่ก็เป็นตัว body ของเจ้าช่อนยาง USA นะครับถือว่าสวยนะเป็นกบตัวหนึ่งที่น้าหนวดมองแล้วว่าทำงานได้วิจิตรบรรจงแล้วก็เก็บงานได้ละเอียดสวยงามมากจริงๆนะครับด้วยตัวคลีบเนี่ยมันน่าสนใจมากวิธีการลงสีลงอะไรของเขาเนี่ยนะนะมันไม่ใช่เฉดเดียวไงมันมี2เฉด ในคลีบเดียวกันหรืออะไรเงี้ยนะครับต้องไปดูว่าเฮ้ยวิธีการลงสีเขาแม่งเจ๋งนะมันอาจจะทาสีส้มก่อนครึ่งนึงสีม่วงอีกครึ่งนึง นะครับแล้วก็สีเหลืองแล้วก็แต้มด้วยปลายสีเขียวอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้ทำงานนะครับหรือศิลปินนั่นเองนะนี่สวยงามมากๆจริงๆต้องบอกนะ คือเนื้องานดีอ่ะเนื้องานดีถือว่าถ้าราคาขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่น้าหนวดบอกว่า โคตรคุ้มนะตัวนี้คือเนื้องานดีพูดเลยเนื้องานดีนะอ้าวเดี๋ยวมาดูเรื่องของตัวห้องเครื่องกันนิดนึงโอ้โหห้องเครื่องแม่งโคตรใหญ่นะครับเบ็ด 2O นะตัวนี้เบ็ด 2O นะใช่ 2O จริงป่าวะเดี๋ยวน้าหนวดขอเทียบกับตัว 2O ที่น้าหนวดมีสิ แต่คาดว่าน่าจะใช่แหละขนาดเนาะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่อยู่เบ็ด 1O วะ อ๋อเป็นเบ็ด 1O ไม่ใช่ 2O นะเบ็ด 1O นะ เดี๋ยวนะดูใหม่ นี่ใช่จริงๆด้วยเบ็ด 1O นะครับไม่ใช่ 2O นะขอโทษทีขออภัยด้วยนะครับเบ็ด 1O นะครับตัวนี้เบ็ด 1O นะ เบ็ด 1O แต่ของน้าโอ๊ตแม่งโคตรแข็งอ่ะเบ็ด 1O ที่แบบแข็งมากๆนะครับ เนี่ยเบ็ด 1O ที่แข็งมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับลูกหมุนเบอร์4ก็จะใหญ่กว่าด้านท้ายใช้ลูกหมุนเบอร์6นะครับนี่นะครับด้านหน้าลูกหมุนเบอร์4เวลาประกอบเนี่ยจะโผล่มาแค่ตัวห่วงนะครับเนี่ยตัวห่วงแค่นี้นะครับ ประกอบกับตัวกบนะครับ body นะครับตัวนี้เป็น ขนาดเบ็ด 1O นะครับแล้วก็พันตะกั่วฟิวส์นะครับนี่พันตะกั่วฟิวไว้นะครับเดี๋ยวนะตะกั่วฟิวหรือตะกั่วแผ่นตัวนี้น่าจะเป็นตะกั่วแผ่นนะครับ ดูจากไม่มีลอนของตัวตะกั่วฟิวเลยนะครับน่าจะเป็นตะกั่วแผ่นมากกว่านะครับเป็นตะกั่วแผ่นนะครับแล้วก็เป็นเส้นลวดสแตนเลสนะครับก็ขนาดพอสมควรเลยแหละมี 0.8 มิลได้ละดูแลนะครับลวดสแตนเลสสนิมไม่ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับลูกหมุนเบอร์6นะครับ speed ring 5.5 เดี๋ยวนะ speed ring 5.5 ไหมตัวนี้ก็น่าจะ 5.5 แหละนะครับแล้วก็ใบหลิวทรงรีขนาดใหญ่นะครับที่พูดว่าขนาดใหญ่เนี่ยของน้าหนวดมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่อะ ขนาดใหญ่ดูจากตัวนี้แล้วกันส่วนขนาดเล็กดูตัวนี้นี่นะครับเพราะว่ากบมันตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับจริงๆแล้วถ้ากบตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ใบหลิวใบเดียวก็พอแล้วนะครับตีเสียงดังดีแล้วนะครับแจ๊ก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 อยู่แล้ว น้าหนวดเข้าใจผิดมาตั้งนานนึกว่าเบ็ด 2O นะเนี่ยแต่มันเป็นเบ็ด 1O ถามว่า ถ้าเรา modify ประกอบเบ็ด 2O ได้ไหมอันนี้เบ็ด 2O นะหนวดนะลองดูสิ เฮ้ยได้นะเนี่ย อ๋อได้แต่ว่ามันจะออกหลวมๆนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะออกหลวมๆนิดนึง แล้วก็องศาเบ็ดเปิดไหมมันก็เปิดนะเอาได้อยู่นะ นะฉะนั้นใครที่มีนะครับถ้าอยากจะ modify นะครับสามารถเอาไปประกอบกับเบ็ด 2O ได้แล้วก็เขาเรียกว่าบิดเบ็ดเข้าในตัว body นิดนึงเพื่อให้มัน หลบสวะนิดนึงนะครับประกอบเบ็ด 2O ได้นะเนี่ยเอาได้อยู่ นะครับ 2O ที่พอดีเนี้ยบเลยนะครับ งานเนี้ยบเลยอันนี้คือแนวทางการ modify นะอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับก็ใครที่มีฝีมือก็ทำไปแล้วกันนะครับอ่ะตัว body กับตัวห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะทำการชั่งน้ำหนักให้ชมนะครับว่า น้ำหนักของกบยางไอช่อนยาง USA ตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับดู body ก่อน body น่าจะมี2กรัมขึ้นไปแน่ๆแหละตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้3กรัมนู่นนะครับ3กรัมนะครับส่วนเจ้า ตัวห้องเครื่องนี้น่าจะมีถึง5กรัมอ่ะโอ้โห เฮียตัวมันล่ำเลยนะ7กรัมนู่นนะ7กรัมเกือบ7กรัมครึ่งอ่ะนะครับฉะนั้นตัวนี้มี8กรัมแน่ๆนะครับ โอ้โหไม่8ดิ7 8 9 10โอ้โห ถึงว่าตีระเบิดระเบ้อเลยนะครับ เดี๋ยวนะ10 กรัมอะตัวเนี้ยหนักอะโอ้โหสุดยอดเลยนะ หนัก10 กรัมโอ้โห ตีเข้าไปเถอะพระคุณนะครับ50 เมตรก็50 เมตรอ่ะตัวเนี้ยถ้าได้ลองตีนะโอ้โหนะแต่ว่าถ้าเป็นน้าหนวดนะน้าหนวดจะลดน้ำหนักลงมานิดนึงเพื่อให้กบมันลอยน้ำได้นะแม่งจะเจ๋งดีมากเลยนะไม่แน่นะเดี๋ยวดูโปรเจกต์เดี๋ยวน้าหนวดอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ modify ได้นะ อ่ะนั่นก็เป็นนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับที่น้าหนวดนำมารีวิวนะครับของ ช่อนยาง USA นะครับจากค่ายโอ๊ต USA นั่นเองนะครับอ่ะใครที่เคยใช้แล้วนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างประทับใจอย่างไรบ้างกับเจ้ากบรุ่นนี้นะครับช่อนยาง USA นะครับ 4.3 เซนติเมตรนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงว่าประทับใจกันยังไงบ้างนะครับวันนี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับสำหรับน้าหนวดนะครับหรือว่าข้อมูลใดที่ผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าช่อนยาง USA ตัวนี้นะครับคอมเมนต์มาถามได้เลยใต้คลิปนะของอยู่ในมือแล้วนะครับสามารถเช็ครายละเอียดให้ดูได้นะครับแต่ฟันธงได้เลยแม่งโคตรคุ้มตัวนี้พูดตรงๆนะใครซื้อไปหรือมีในครอบครองแม่งโคตรคุ้ม น้ำหนักดีตีไกลแน่นอนงานแม่งสวยโคตรทนอ่ะตัวนี้เหนียวรับรองได้นะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันวัยรุ่นนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด